ปดีพี่นอ้องก็ต้อนรับเขาสู่สองทิพย์แช่นอได้พี่น้องสัป,ปด,ดีต้นเสาร์เนาะซึ่งตอนนี้ทิพย์กับทีมงานกําลังเดินทางไปที่บ้านหนองอูเมื่อคืนนี้ได้มาพักอยู่ที่บ้านพักอยู่ดอกทำมิดว่าซินอนอยู่บ้านหนองอูอะไรพี่น้องแต่ว่าแขกพึ่นกามาลายเลยแบบออกมานอนอยู่บ้านพักเนาะซึ่งจะอยู่บ่ใกล้าจากบ้านหนองอูแหละพี่น้องห้ากิโลสบายดีพี่น้องเมื่อนี้ก็อเดินทางกับไปทิพย์คือเกนะ้าเนาะไปบ้านเออู มือนี้สีมีได้นุ่งเสื้ออกลักษณ์ไปเลยได้มือนี้แต่ว่าผาย้งเอกลักษณ์คือเก่านะน, <c oughs> นะท,งทงังถังลุมนี่มีครับเบิ้งเพระาะว่าเสื้อเกือบขีบนะ <c oughs> เอ,อเบิ้องอยุ่งงานด้วยแหละว่าเฮาน่ะกินกินข้าวมือแหละเบิ้งคักมาได้แบบเตรียมตัวมาดีเออกินข้าวมือเลยเอาไปท้าเบิ้งตอนนี้ก็ทีมงานเดินทางมาฮอดบานน้องอูลแล้วเนาะพี่น้องส,วงส่วนสาวก็พากันนั่ง ลินกับทีมงานเนาะให้เบิ่งทีมงานก่อนนิดนึงเนาะนี่ทีมงานทีมงานนี่ทีมงานเนะเา,นานเนนเนะน้องพิงค์เนะา,นนา,าเนะ,ะท,าะทีมงานเพี้ยนนี่น้องตุ๊กตาสาวจำเนื้อแล้วก็ทิดบางเนาะทีมงานเขาเองแล้วกะ็ตอนนี้ก็พ่อจอยเนาะพ่อหใหญ่จอยคนเก่าแอมซี่บอกตลอดขั้นถีบสื่อรถใหม่ต้องเอาพ่อจอยไปเหลือกไปเบิ่งให้เนาะนี่แหละเหมนบ่พอพอยโอเคได้พอจอยเบิ่งคัก หู้อีกตัวได้แีแงลายแดงหน่อยบ่แม่นแหละอ๋ออ่ะเคลมลบหน่อยนึงขั้นว่าสีเหลืองลนนี่มียังไงก่อนอื่นว่าก่อนสีเหลืองลนเนี่ยก่อนอื่นเบิ้ลต้องสื่อประวัติรถก่อนทีมาของรถเอามาได้ใส่สื่อแล้วบันี้เออฮู้จักทีมาของรถแหละแล้วมากดสภาพรถก่อนอื่นเบิ้ลตองเบิ่งซุ้งล่างก่อนสองเบิ่งจักก่อนเน้นนาซัมใสเออขันจักล้มลายกับโบไร คันจักลมลายมันสิเป็นยังไงเสียงแบบเาวป่คขันจักลมหนึ่งมามันจะมีควันสองมามันจะแบแแงเออควันมันจะออกอาการให้เลือดมีควันขาวควันดำออถ้าเป็นควันดำคำไม้ก็ว่ามีปัญหาหัวสีเจ้าเลนบอกมันเผาใหม่บเบิ be, ดเอ uh, สองถ้าเป็นควันขาวเนาะแวนลีนแวนสูบเจ้า ain, จเริ่มลมเริ่มกินน้ำมันลีนแล้วเกีียวเย็ดเซกตามมาเลยตรงบริระบบไฟของมันถ่าสมุิ เอาสี่รถที่มีระบบไฟต้องตรวจเบิดทุกอย่างระบบไฟโอเคร้อยเปอร์เซนต์บ่ทุกแต่ละจุดแต่ละจุดต่อมาเป็นยังต่อมาก็มีแต่ว่าความปลอดภัยของสภาพของรถฮะที่มาของรถแหละสําคัญจุดเบิดเป็นบ่เบิดบ่มีเงินก็ซื้อได้ดอกบ่บ่มีเงินเอาดาวเอาดาวเอาดาวสี่จังการก็ต้องมีเงินเนาะอ่ะนอกเรื่องหน่อยนึงน้าพี่น้องเพราะว่าเอฟซีเขาเหม็นมะล่ายเกี่ยวกับรถเนาะต้องแบบให้พ่อจอยไปคนเบิร์ท่าซื้อซื้อรถขั้นใหม่เนาะก็ พอดีที่โอกาสนี้ได้สอบถามพอจอยเลยแต่ว่าตอนนี้อยากทามความ้สึซพ่อจอยแบบสิได้ลูกเคยหนนะโอ้มีความตื่นตันใจเลยพมมีผู้สิธิข้มาขีดยางสวยพอเถาเลยเห็นใจเห็นทางถูกแล้วเออเห็นทางรวยพอเถาก็โบวัยกันจะขีดผู้เดียวกะได้นะโอ้ยัได้ลูกเคยยังได้ผูนั้นบุนี้แล้วเพลงมาสวยกันฉีดเนาะด้ยคันว่าได้กับอากับเม่ตัวได้ซื้อ ยกซองหาผูประเทศคนสวยพอ่อไปเฝ้าสวนเลยเนาะอันนี้ oh. มีแต่พ่อเฝ้าสวนผู้เดียวแม่ตุลาเฝ้าล้านขายเครื่องทีอ๋อเ oh. นาะก็คือได้ลูกเคยเนาะพี่น้องอ่ะสั้นๆั้นชั้นนี้อะไรพี่น้องเพราะงานเพิ่นสิเริ่มเลยเนาะอ่าสิไปเบิ่งงานเบิ่งนยังก่อนเด้อพี่ๆน้องๆอเออยู่ดีเมี่ยงเด้อมียังก็สิฝากตอนไปหาเด้อโอเค ปากเลยวันนี้กินข้าวด้วยกันครับกินข้าวเด้อกินข้าวครับเดิมกินข้าวเลยกินข้าวสาวยู่เพื่อนเออเนาะพี่น้องเติมพลังก่อนสีไปแห่เคยเดี๋ยวๆบ่๋ยวมาห้องพี่เบาเดี๋ยวสิห้องไผตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังไปตั้งขบวนเนาะที่จะแห่มา แต่ว่าตอนนี้สีพ้าทุกคนไปเบิ่งเจ้าเศร้ากันเนาะมือนี้เจ้าเศร้าเจ้าเบามาในสูตรีสมพูเสิงมือนี้เข้าก็แตงโตซีสมพูอุ้ยโอ้แม่จันสวยมากเลยทางนี้ประตูเงินประตูทองเนาะ่นกำลังสีเตรียมหับเจ้าบบาวเดี๋ยวฮาสจะก้นไปหาเจ้าเศร้ากัน ไม e ่จะเอาเสียอมาบ่มบจันบอยอยากจื้อแม่จันจันบอยอยากจื้อสบายดีบไดาดิบไดายซ้ำดลังบาทยจันบอยอยากจื้อแม่จัน มาเด้อมางานน้องอูเด้อโดยมาเดี๋ยวพาขึไปให้ค่ะน้องอูจนบ่อยากจือแม่จันนงามแงเด้แม่จันมื้อนี้พุ่นน่ะโอป่ะไปเบิ่งน้องอูกันไปเบิ่งจเซากันเนาะมาวันนี้มาเบิ่งจ้เซาแนพอดีเจ้าขอ้ามาอยากเห็นบรรยากาศของแ่เคยก็เลยถ่ายไว้ถ่ายไว้โอ้ได้อยู่บ่ มาในสุดสี่ส้อมพูเลยไเด่นี้อนี้ตอนเศร้าเป็นส้มพูอ่อนๆนูดๆตอนแรกเป็นสีบวชเข้มๆอยู่ในตู้อ๋อดันมาแต่งโตสีบัวอีกมือนี่กค่ะคล้ายกันเนาะบวหูว่าเพิ่นใส่โทนสีบวเด้เนี่ทีแรกมันจะเป็นสีหนึ่งออกคํำๆแต่ว่าสร้างแต่งหน้าเพิ่นเอามาเฮ้ยลองแล้วมันมันตัวนี้เข้ากอนก็เลยใส่ตัวนี้อ๋อทีแรกกาใส่อีกสีหนึ่งคิ่าสชใส่สุดเอ้ยสีฝาบอตอนสีแดงเนาะ บพสีแดงอะนะไปปท่าอวีวิดิงคนละบอลกับสร้างแต่งหน้ากันเลยได้ไงโอ้แม่จันดู้วเจ้าบ่าวกำลังมาแล้วคุ่นเมนุดกพอสมดีเผนไปแห่เจ้าบ่าวเนาะทิดบางก็แห่เจ้าบ่าวโอ้ยลูกนี่มันต้องลงมันยู่ฝ้ายเลยนี่จักพลุน่ะประตูเงินประตูทองเลยต้องไปพุ่นสะก่อนต้องไปพุ่นสะก่อนเนาะพุ่นกำลังมาเนาะ i <laughs> <S <S เกินนะสิมากสร้างขัสาขอหางขอมีนําพอนาน่เมเอ,อขันว่าลูกเตานนะหน่ะหากว่าโอ้ออมาเป็นคําเ,เป็นคเคยมาคูนยาวคูนเฮือน,นอเออมาสร้างมาสร้างเออพัฒนาครอบครัวเฮือนซานสังสนานะเออแค่เปินตกลกบ่อยแห้งเออสังสนามาคัมมาคูนมาห้างมามีสังสนาเสืมลูกเสือเตาเข้าไปเล<อ>ย<ๆ> Hãy subscribe cho kênh Ghiền ừ, oh, Mì Gõ oh. Để không มันก็ใส่เป็นไอทีเขออาไอทีเขาเก็ดอกยาตอนนี้เจ้าบา,าวเขามาหอนแล้วนะเนาะยังเหลือแต่เจ้าส้าที่กำลังสีลงมาจากาเคพื่อนตอนนี้เมียากำลังสีขึ้นไปเพื่อจูองอลูกไฟ่ลงมา ข้เฮากระจายจดใจจ่อเนาะถถวเบิ่งเจ้าสาวเจ้าสาวลงจากหอคอยเจ้าสาวกำลังจะลงมาเจ้าสาวกำลังจะลงมากองร้ายแถวั้งนี้กาแขกทีเดินทางมาเผื่อวัง

พ่อเท่าพ่ะนั่งแปะลูกเคยกับแม่แม่แม่เท่าพ่หน่าเออเอานั่งแปะลูกเพ้ออันนั่นก็นั่งแปะลูกเคยเซเลบอ่เออจังว่ามือเบื้องต้นก็ว่าอยากให้เขานั่งทางนี้เขาเพราะว่าเออนั่งทางนั้นละ ก็จะตั้งเพื่อเดี๋ยวสินะบอ่านวะเอออ่านใช่ไหมเออ่อน้ำเชื่อแขงบรรดาลุงตาถูกซองกั้มฝ่ายที่เขามาในงานนี้แหละแท็กเนาะนะครับเจ้าตัางหน้าก็จะตั้งเนาะถึงข้อคานไว้ยังยืนการแต่งตอวของคู่โคมียนี้เนาะถึงกองถึงกองกับ ร้องการไปไหนก็มาเนาะพี่มอบให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ผ่านบทบันทึกเนาะใบยังยืนการแต่งงานเนาะสันก็ผ่านเลยเนาะชาธาราศประชาธิปไตยประชาธิปไตยปราวรีประชาพเอกราชเอกภาพพัฒนาทวรแข่งสายชุมบุญมังสานบ้านพลม่วงร้องการภายในเลขทีศูนย์หนึ่งครับกองมรซลงวันที่ตะเกีดธันวาจอมกันทศสามใบยังยืนการแต่งดอกยอดนั่งอิงตามกฏกฎหมายว่าด้วยครอบครัวสำหรับเด็กทีศูนย์ห้าซับ สพสอลงมาที่เสาหก 2008. อลกระดสองพันศูนย์แปดยิงตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนทะเบียนครอบครัวสวัสดีที่ซีซี่ครับสพอสอลงมาที่มีทุนาสองพันจุดแปดยิงตามไปห้องขอจดทะเบียนแต้งดองของคู่บ่าวสาวสวัสดีที่เสาหกธันวาสองพันสามหัวหน้า,านห้องกันภายในเมืองลุงสามตกลงก็ไปยังยืนการแจ้งดองให้แก้เท้ากัญญา สี่เมืองประกันเอ่อเท้าประกันเท้าประกันเนาะเดี๋ยวโให้แก่เท้าประกันที่เมืองเกิดเมื่อวันที่สาปดือนเสาเสิเก้ชื้อสันลาสันลาวอาชีพชาวนาปัจจุบันอยู่หน่วยสิบแปบปบ้านดอนนูนเมืองไซทานีแขกนครรือกันกับนางอูคำคันทจักเกิดเมื่อวันที่เสเก้ันทองนกร้อยเ เก้าสิบเจ็ดเชื้อาลาว์จนซาลาวเนาะอาชีพสาวนาปัจจุบันยูนย่ในซีบ้านขุนเมงมาลงสานแข่งใส่สมบูรณ์พวกพวกพวกเกี่ยวเป็นคู่ผัวเมียชื่อต้องตามบบวิบากกฎหมายนับนับตั้งแต่เมื่อลงลายเซ็นนี้เป็นต้นไปดังนั้นจิงออกใบจยยังยืนการแจงดองนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานเซ็นหัวหน้าองค์การภายในคำเพชรบุรีส่ง สางสันมาอันนี้ถือว่าเขาขัวนี่ถือว่าคู่บ่มีงนี่แต่งงานกันถือเต้าตามที่เรียกคนหมายเนาะทังชันต่อไปนี้ขอมอบให้ลุงไหตาผมก็จะตั้งเมื่อเมื่อเนาะแขกที่เข้ามาห่วมในงานนี้ที่ว่าทำมาภาชีทุกคนในคู่บ่มีงนี่ถือเต้าตามที่เรียกคนหมายเนาะขอขอบใจสิมอบงหมายเฮือนมอค่อบัดนี้นะเขาเบาๆไหนบ้านน่ะนีก็จักไม่ในได้ก็เธอได้บอกอีกอ้อเอ๋ เออมาผูกแค้นให้เท้าให้ยืนมั่นหมื่นปีเออมื้อนี้เจ้าสิได้เข้างานวิวาอันยิ่งใหญ่เออให้เจ้าได้เป็นผัวเดียวเมียเดียวผัวแก้วเมียทิพย์ก็เป็นผัวฮักเมียแพงเออคือพระบูฮาพนพนวว่า,วาป่าคอใหญ่สิได้เข้าหูแมงปูลูสิหนีบไว้เจ้าอย่าได้สะท้านยานตื่นตกใจเออให้เจ้าเอาใจใส่โตนางแก่นไทยเออบาดนนาคืดอันใดขอให้ได้ใครอันใดขอให้มี เออขอได้ดังความมากควมปราธนาอายุวนโนสุขขังพลังเนอะลูกเดอ้อเอ,อ้าไอ,อ้กวดนี่ดีกวดเขา้าดีกวดเขาเออฝ่ายเส้นนี้มาจากพญาแถนเออมาผูกแค้นให้นางให้อยู่ดีเด้อเจ้าเออเมื่อนี่เจ้าสิได้เข้างานวิวาอันยิ่งใหญ่เออเข้าจับแข้งเจ้าก็อย่าได้สาเข้าขจับขาเจ้าก็อย่าได้ห้องเออเข้าจับทองน้อยให้เจ้าปิ่นมาหา เออให้เจ <Es> <an> <c oughs> ้าหมายโลคาผู้ไผ่ีพันธ์ยอดอุบาทไทยจามาไกลเบียดเบียนเออให้ได้ดังความมักความป่าถนาเฮ้มีอายุวันโนสุขขังพลังเนื้อลูกเด้อว้าก็สิไปหัวควนกันเนาะเ้าได้อกระดับมีใหะฮะมีใหม่เนาะบุ้แล้วเขาเอาเดือบุกมาเสื้อถุงเสื้อนี่นะบุกเข้าเจอเลยเอาดังเอาเอาดังเอา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระะหโตส,สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระะหาตุบ้านจุชื่อแมมนดอกขาดเขา ถาดดอกเข้าความตาเกางามตั้งลาเทียมเท้าใหม่วันดีลิงสมสีสองเจ้าคือคู่เท้าอินแปงมาเทียมคู่ควรเจ้าโย่ฝากฝาเดนไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะกว่านเอ้าอ้าวอาเนี่ยปากนะบ้ามนกับบุเข้าก็นเนาะ เออเอาเอาคองเอาเบื้องคองได้บาบนี่นะเออพอเลือดแบบนี้นะหนึ่งสองสามอือเออเออ่าฮ่าฮ่าเออเสียงเสลสิทธิการเอา kind of เบะจะดีไหมลูกเบบอกว่าเบะเนี่ยนั้นเบตั้งอิดองไหมแม่เออใช่เลยเออสี่สี่สิทธิการค่อยจะเข้าตำนานนิทานไฟแล้ว ุ่งผู้เท่าเขาว่าคุณสูงเป็นความลุงความตามาแต่พ่อแต่แม่คนความเท่าความแก่แต่เปลืองห่อหัวขาวเป็นความยนความลาวแต่เปล้องหมาอิงหัวนำอันนี้มัน้อหอมกินกว่าเท่าทั่วจักรวาลเป็นตำนานต่อไปภายหน้าเป็นความฆ่าเขาว่าอมเสลงเป็นความมานความเมงเขาว่าสั่นจ่อเป็นความห่อความห่านเขาว่าเสียวเจียว เป็นคามอนความแก้วเขาว่าเสี่ยวว่างความเลาล้านสร้างเพื่อนว่าเหล้าสะโถตักใส่โอเขาว่านำเหล้าควรมบารีพระเจ้าเพื่อนว่าน้ำสุลาแปลว่านํำอ้อยหนาหรือน้ำตาพี่ตอนนี้พิธีการเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องสำหรับมอพอนตอนนี้กามีแต่มัดคอต่อแขนเนาะทีอว่า่นแขกมาหัวงานกะมัดคอต่อแขนปาดนี้ เออให้พวกเจ้าเป็นผัวห้เมียนี้ห้ึดใจกับคนมากคนปราชนาสิกที่ผู้ดนเลิกลุกต่อเกิศตอนนี้แม่พอแม่จะาบาจะเจ้าวเป็นผู้หมัดแขนขอทำอิฐเดี๋ยวม่มเดี๋ยมาคายไม่คนไปออกไหมใครใ้ไปดีเลยก็ได้ไหมีเส็จมา อกมื้อแ้วกางก่ไปขยายต่อต่อไปเดลูกเด้อแล้วก็ไปเดียวนะเอาอันนี้ให้ข้าเจ้าจับให้ไม่มานมันให้น้องจนาทำไงจะน้อยังมาส่ย เดี๋ยวขอให้อยู่กันกันมีความสุขเด้อลูกจะได้ลูกซ้ายก็ได้เด้อเป็นอย่างลูกลูกไดก็ได้แม่ทีเลียงเิวันนี้แม่ว่าเอยดเาจนาย้าีว โอ้เอาไอโฟน15วันนี้มุกมุกเอาถ่ายไปเลยเดี๋ยวบอกประวัติาสตร์เลยไอโฟน15ถ่ายไปเลปเดีอยวบอกประวัติศาสตร์เลยไอโฟน15ไปกันไปตลอด กัน่กันขกกันหลายหลาาำด้วยทำไมจักนี้ตอนนี้ สามหมื่นไหมอีกสองสโวงเโอ้ตายตายอีกสองส้วงกูเลยทรรมะเดียวป่ยนทางไหมเปลี่ยนทางกับบินส้นเราบอกเขือนเลยหน่อยน้องลูกไดเด้อได้เด้อไดเด้อลูกไล่ลูกเต็มบ้านหลเต็มเมืองตุ๊กกับทุนี่ บัดแกนกันเหนียนจะดไเด้อไปเด้อมีเปเด้อไปเด้ออ้าวให้กดนี้ให้กดดีก่เราเด้อไเด้อพวกเรานีจิตใมจะปล่อยพวกเก่งเลยได้ลูกเด้อจะปล่อยพวกเก่งคือน่าเศร้าเลเก่งกันเลยรับัด้วยเลยเข้ามาผู้เดียวเราเด้อ

ค่อยๆใช้เคยทีที่ใส่นาตยแม่พูดยืนมือไม้สันเลยตวนนาไม่ได้ครับไว้นะเป็นอย่นงเงี้ะเอาไว้เอสุดท้ายนะต่อยเยอะพิ่งริมแลกโดยนธุาซนยังอยู่อยู่นี่พี่เอาเพื่อสุดท้ายให้อูกับตอยเด้ยพี่เก็บไว้เออตอนแรกี่ยู่สนเสยังไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ใช่เลยนะเออตอนนี้ก็เก็บไว้หมดเออดีแล้วฟันถธงฟันถุงฟันธงตังท่าช่วยงานตังท่าแม่เอองว่าเสรอาสุดท้ายเด้อมวัดได้เหรออัดจะว่าจะว่าสองคนทีเดียวโอ้ยดูปลาเอ้ยไอ้ผัวแล้วดีใจด้วยเด้อ มีดูกเต็มใบมีตมเมืองแม่้มีเงิมีทองใช้นะเธอเทียวเธอใส่ถือไปท้ายกทองบองรักเพ่อเออไ่ไม่ใ่ป่อยเฮ้ยบอบอเป็นยัง้นยวยังไงพี่โตยังไงต่อถ่ายรูปอ่าอันนี้อนออันนอประจำอ่าอย่างงี้นะไม่ จำๆแล้วก็อวยพรครับถือไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับมีเงินมีทองใช้ทั่วทิศทั่อาศัยนะครับนะจะท้องบอกแบ่งกันรับไหไปเลยอ้าวให้พี่เหรอถ่ายรูปก่อนพี่รูปครับคครับโอเ กราบขอบคุณแท่นหลวงสำหรับทุกคำอวยพรที่พี่น้องให้ถูกสองทางถูกสองยูทูบสำหรับคำอวยอ้อนให้น้องๆเป็นสองคนคลิปกำนองอูน่กาฮูจักกันมากอะหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเริมตังแต่ตอนเหตุยูทูบใหม่ๆก็คือตอนนั้นในปีสองพันสิบ้าตังแต่ที่ประมาณ สองหมือนซับน้องอูประมาณเจ็ดแปดพันซับนี่แหละในตอนนั้นเนาะซึ่งก็ได้ติดต่อกันตลอดมาแล้วก็เคยไปเหตุกิจกรรมหัวกันมีเอฟซีบางคนฮักหัวทิ์กบน้องอูหูจักกันเนาะหูจักกันมาดนแล้วพี่น้องหูจักกันหย่อนการเหตุ u ูทูบนี่แหละเนาะแล้วก็เป็นทีปึกซาให้กันปึกซาห้าลือเหลืองกันเหตุยูทูบตลอดมาเลยบางอย่างทีทีปะหูกะบอกน้องอูบางอย่างทีทีปะหูทิบกระทมน้องอูน้องอูก็บอกทิบเนาะเอยหูซองน้องหูหนึ่งเป็นทีปึกซาที่ดีให้กันตลอดมาในมนีที่เพี่น้อง ได้แต่งงานโดเฉพาะโเดแต่งงานกับตัวทิ่คิดว่าสองคนนี้แมนมะสมกันดีเป็นวัยรุนที่กําลังสางเหนือสางตัวและก็เหตุอาชิพเดียวกันและก็มีินไยคายขายกันเท่าทีทิพย์ได้หูจักน้องๆมาทิพย์ก็ดีใจนํหลายๆกาสัลไลเอฟซีทีซืนสอบน้องๆทั้งสองคนนกกะข้อให้สืนส้มพ้นงานข้องน้องๆต่อไปและก็เป็นกําลังใจในการสางชีวิตคู่ข้องน้องๆทั้งสองคนเนาะเนื่องในเวลาสําคัญข้องน้องๆในการได้มีหมู่เพื่อนยูทูบเบอร์ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งภายใน แล้วก็ต่างประเทศใดเดินทางมาห่วมงานแล้วก็ได้มีเอฟซีจากฟังไยโด้วยเฉพาะก็คือคุณพ่อสมดีแล้วก็คุณแม่โนดซึ่งกระไดเดินทางจากซุ้มเพรเพื่อมงนามาทีลองซานเพื่อพร้อมแสดงความยินดีกับน้องอูด้วยตรงหนอนนี่ก็ขอบใจขอบคุณแทนน้องๆหลายๆด้วยคุณพ่อคุณแม่ที่อุตส่าห์เสียสละอันมีขาเดินทางมาห่วมงานในครั้งนี้และก็นอกจากนี้ก็ได้มีเอฟซีนาะทีวาได้ฝากซองมาทำทีบแน่แล้วก็ได้มีการอนเงินเขาทางบัญชีของน้องๆทั้ง ทั้งสองคนเพื่อแสดงความยินดีแล่ะก็สวยสางสวยส้มเนาะสำหรับการให้กำลังใจครูสางรอบครัวใหม่นั่นเองพี่น้องทีกาขอแสดงความยินดีกับน้อง,งทั้งสองคนหล,ลายเนาะรายการส้ารละครทีดกาสีโจวไวเพียงเท่านี้ก่อเดเ้ยพี่น้องสำหรับงานแรงกันจังคอยต่อให้พี่น้องในคลิปถัดไปได้เบิ่งกันเนะาะพักพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ล่ะกะับเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานยูทูบเบอร์เหตหุคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าได้พี่น้องสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี